สวัสดีครับลุงต่อพากิน Food Travel วันนี้มานำเสนอ พระเครื่องรางของขลังอีกแล้วครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ หลวงปู่ทวดวัดเอี่ยมวรนุชรุ่น เก้าเก้าเก้า ครับ สร้างที่วัดเอี่ยมวรนุช กรุงเทพมหานคร ก็รุ่นนี้ก็ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ ก็ประวัติการสร้างก็ ไม่ทราบ ว่า พิธีพิธีพุทธาภิเษก เมื่อไหร่ แล้วก็ ยังไม่มีใคร ลงข้อมูลชัดเจนเท่าไหร่ แต่องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระ ของวัดเอี่ยมวรนุช ที่ผสมผง ของ หลวงปู่ทวดลองสองสี่เจ็ดเก้า แล้วก็หลวงปู่ทวด อีกหลายรุ่น ผสมมวลสารลงไป เจ้าวาด วัดเอี่ยมวรนุช องค์ปัจจุบัน ท่านเป็นคนสร้างและ มีการพุทธาภิเษก ในวัดเอี่ยมวรนุชในโบสถ์แล้วก็ นำไป ที่ พุทธาภิเษกที่ วัดช้างให้ด้วยครับ ก็รุ่นนี้ก็มีลักษณะสวยงาม ก็เป็นเนื้อผง กล้องผมอาจจะไม่ชัดเดี๋ยวให้ดูเนื้อมวลสารข้างใน นี่ครับ เดี๋ยวแกะมาให้ดู อันนี้แกะออกมาแล้วครับ ก็ให้ดูมวลสาร ขององค์พระจะเป็นลักษณะนี้ กล้องผมมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันนี้เป็นเลี่ยมของวัดเลยครับเป็นทองไมคอน เดี๋ยวดูข้างหลัง นี่จับอย่างนี้น่าจะชัดกว่า ด้านข้าง อันนี้ทองไมคอนเลี่ยมกันน้ำเรียบร้อยแล้วครับ มีทรง พุทธคุณก็ เมตตามหานิยมแคล้วคลาด น่าจะมี ค้าขายด้วย ตามที่ หาข้อมูลมาบ้างบางส่วน ก็มีพุทธคุณ ทางนิรันตรายเมตตามหานิยมแคล้วคลาด ค้าขาย ท่านหน้าท่านจะยิ้ม สวยงามมาก วัดเอี่ยมวรนุชก็เป็นวัดที่ หลวงปู่ทิม วัดช้างให้ มาจำพรรษา ตอนที่ท่านขึ้นมา ที่กรุงเทพเพื่อมาหา ลูกศิษย์ แล้วก็มาตามเรื่องช่างที่ เป็นคนที่ทำเจดีย์ บูรณะวัดช้างให้ แล้วก็เป็นคนกรุงเทพนะ ไปสร้าง เจดีย์สร้างวัดที่วัดช้างให้แล้วก็หายไป ว่า มีการ ช่างนะป่วย เลยไม่ได้ลงไปที่ จังหวัดปัตตานี ท่านก็เลยขึ้นมา พอดีช่วง ที่ท่านขึ้นมาพอดีก็ วัดปราสาท บุญญาวาส เกิดไฟไหม้ศาลาไหม้วัดเสียหายมากมาย ท่านก็เลยดำริที่จะ ช่วยวัดปราสาทก็เลยสร้าง พระหลวงปู่ทวดวัดปราสาทขึ้น แล้วเป็นชื่อเสียงโด่งดังของวัดปราสาท มีราคา เล่นหากันแพง อันนี้ก็ ไม่ทันหลวงปู่ทิม เอาวัดช้างให้ เสกนะครับ แต่มีผงมวลสารของท่าน ผงหลวงปู่ทวด เพราะว่าวัด เอี่ยมวรนุชก็ผูกพันกับ วัดช้างให้เพราะ หลวงปู่ทิม ท่านก็ สั่ง พระเจ้าวาดทุกรุ่นให้ มาปฏิสัมพันธ์ช่วยเหลือ กับวัดเอี่ยมวรนุชอยู่ตลอด ก็บอกกันมารุ่นต่อรุ่นให้ดูแลวัดเอี่ยมวรนุช ให้ดูแลหลวงปู่ทวดที่วัดเอี่ยมวรนุชด้วย ใครเป็นเจ้าวาดก็มาช่วย ก็ส่วนมากท่านเขาจะส่ง พระหลวงปู่ทวดสายตรงมาให้ ทางวัดเอี่ยมวรนุชบางส่วนที่สร้าง ก็ เนื้อมวลสาร น่าจะเห็นมวลสารนะนี่นี่นี่มีคราบ ผงกากยามี สายทองด้วยครับนี่นี่นี่เห็นไหม สวยนะครับองค์นี้ อันนี้มูลค่าเท่าไหร่ไม่ ไม่สามารถบอกราคาได้ครับ <laughs> เป็นความชอบอันนี้ไม่ได้ปล่อยนะครับ อันนี้มารีวิวให้ชม หลวงปู่ทวด วัดเอี่ยมวรนุชรุ่นเก้าเก้าเก้า หรือรุ่น สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นโลหะ ก็ราคา เท่าไหร่นะปีสามเจ็ดหรือสามแปดตรงนั้นก็ ออกไปทางพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัย แต่นี่ก็เสริมเรื่องเมตตามหานิยม แล้วก็โชคลาภ แล้วก็เน้นเมตตาค้าขายด้วย มีผงมวลสารเกี่ยวกับพวก ผงเมตตา พระนี่ก็คือ อยู่ที่การอธิษฐานจิตและการผสมว่าน ผสมผง ความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็อยู่ที่ คุณลักษณะจากการปลุกเสก และอธิษฐานจิต ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงต่อพากิน Food Travel ก็ยังไม่มีใครทำคลิปลง YouTube หลวงปู่ทวดวัดเอี่ยมวรนุช รุ่นห้าห้าห้าให้ดูหน้าปก นี่ครับ อ่ะรุ่นเก้าเก้าเก้าขออภัยที่พูดผิดรุ่นเก้าเก้าเก้า วัดเอี่ยมวรนุชกรุงเทพมหานคร สวยงามมากสร้างปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี่ ทองไมคอนนะครับไม่ใช่ทองแท้ <laughs> ถ้าทองแท้เนี่ยองค์องค์เป็น แสนเป็นล้านแน่เลย โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงต่อพากิน Food Travel บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ